พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินณวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ที่พระอุโบสถวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินพร้อมเครื่องบริวารพระกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่กรมฝนให้แก่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรเพื่อน้อมนำไปถวายแด่พระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาสและทนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยมีนายสุพิษพิทักษ์ธรรมอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรข้าราชการจากหน่วยงานในพื้นที่และประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลจำนวนมาก
วัดโคกสมานคุณเป็นพระอา ขอไปครับวัดโคกสมานคุณเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายเดิมเป็นวัดร้างเรียกกันว่าวัดโคกเสม็ดชุนเนื้อที่วัดประมาณ ยี่สิบเจ็ด ไร่เศษโดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และผูกพัทธสีมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จากนั้นได้เปลี่ยนชื่อจากวัดโคกเสม็ดชุนเป็นวัดโคกสมานคุณและในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้เสด็จยกช่อฟ้าพระอุโบสถและพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อบำรุงวัดด้วยเหตุนี้วัดโคกสมานคุณจึงกลายเป็นพระอารามหลวงมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสำหรับการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในครั้งนี้มียอดเงินทำบุญจำนวน สามล้านแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ